รายการของเราได้ต้อนรับศิลปินทุกรูปแบบนะครับ แล้วก็ศิลปินมากมายเหลือเกินได้ก้าวขึ้นมาบนเวทีนี้ และประสบผลสำเร็จจากการแสดงของเขา เมื่อคราวงานเทศกาลพัทยาเฟสติวัลนะครับ กลุ่มศิลปินคณะนี้ได้ร่วมรายการของเรา แล้วก็ฝนตกมามากมายเป็นประวัติการณ์จนไม่สามารถจะออกอากาศได้ และวันนี้เขาก็มาพร้อมกับสายฝนและความชุ่มฉ่ำชื่นใจ เขาคือกลุ่มศิลปินคณะฟรีเบิร์ดครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่ดัง ฮัลโหล เบา เอาละครับช่วยกันให้จังหวะหน่อย ดังๆข้างหลังด้วยนะครับ อย่าอยู่เฉยครับอย่าอยู่เฉย ครับเมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับเราได้ออกผลงานชุดใหม่มานะครับซึ่งเป็นผลงานชุดแรกของเราทราบไหมครับชื่อชุดอะไรครับ ไม่ดังเลยชุดอะไรครับ แหมน่ารักมากครับฟังเพลงคอย คอยแต่เธอหลงละเมอเพ้อคอยแต่เธอรักแรกเจอเพ้อครวญเรียกหา ขอเธอจงอย่านาย รักไม่คลายจากเธอเอาปรบมือดังๆเลยแล้ว คอยแต่เธอหลงละเมอเพ้อคอยแต่เธอรักแรกเจอเพ้อครวญเรียกหา ขอเธอจงอย่านาย รักไม่คลายจากเธอ ยืนยันด้วยใจพักรักแน่นหนักไม่แปรผัน ความผ่านเพลงรักเป็นสื่อ วอนไม่ตรีตอบรับ ฉันคงคลายใจเศร้าหมอง ด่วนเถิดคนดีก่อนจะสายไป เอาช่วยกันร้องหน่อย รักแต่เธอหลงรักเธอจึงตรอมเศร้าหมองหวังเพียงครองรักเดียวตลอดไป ขอจงเชื่อใจ รักจริงแท้แน่นอ นอ้าวยกมือสูง สูงครับสูง ยืนยันด้วยใจภาพรักแน่นหนัก ไม่แปรผัน รำพันเพลงรักเป็นสื่อ วอนไมตรีตอบรับ ฉันคงคลายใจเศร้าหมอง ด่วนเถิดคนดีก่อนจะสายไป รักแต่เธอหลงรักเธอจึงตรมเศร้าหมองหวังเคียงครองรักเดียวตลอดไป ขอจงเชื่อใจ รักจริงแท้แน่นอน เอานะครับช่วยกันร้องเลยตอนนี้นะครับดังๆนะครับ พร้อมไหมยัง เอานะครับ รักจริงแท้แน่นอนรักหรือเปล่า รักหรือเปล่า ชื่นใจ รักจริงแท้แน่นอน ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ แม้ ได้ยินเสียงกรี๊ดดัง ๆ นะครับ ชื่นใจนะครับ ขอบคุณมากๆ แล้วก็วันนี้เป็น ดีเดย์นะครับฝนตก <laughs> นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆ คนนะครับที่มาชมพวกเราในวันนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้ฝนตกแต่เช้าเลยนะครับ ตั้งแต่ตี 5นะครับแฟนๆต่างจังหวัดไม่ทราบฝนตกหรือเปล่า ขอบคุณหลายเด้อ ครับ ขอบคุณมากนะครับ จะพูดอะไรล่ะลืมเลย <laughs> นะครับมีน้องๆนะครับบอกว่าทำไมนะครับสมาชิกฟรีเบิร์ดถึงได้เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับก็ เป็นธรรมดานะครับทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็ ทุกอย่างก็ผันแปรไปได้นะครับแต่วันนี้นะครับเรามีหน้าหล่อๆนะครับนี่หล่อไหมครับหล่อไหมครับ หล่อแล้วคนโน้นล่ะหล่อไหม หล่อแล้วคนนี้ล่ะ อะไร <laughs> หล่อสิครับแหม คนนี้ครับอยู่บ้านแม่เรียกกลมครับ ไม่นะครับไม่นะครับ ก็ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็วันนี้ก็เช่นกันนะครับเป็นความผันแปรนะครับฟังเพลง โอ้ยไม่ดังฟังเพลง ขอดวงใจจงอย่า ดังอีก เขาคีรีที่เปลี่ยนเป็นสูญ แม้ถึงการก็บุบสลายหายไป หากความรักที่ให้กับใครแล้วจากเราไปก็ไม่เสียใจเมื่อรักเป็นอื่น หากการเวลา หมุนพรวนแปรไม่เที่ยงแท้คือสิ่งสุดท้าย สิ่งใดได้จีรังอาจพังและมาลายและ ภาษาอะไรเมื่อได้ตั้งใจสิ่งหนึ่งคิดคำหนึ่งและฝากใจไว้ให้ใคร อาจหลุดไปหรือไม่กลับคืนหรือสิ้นสลายและให้ไปเหมือนเช่นเดียวกันสลับ เอ้าดัง การเวลา หมุนพรวนแปรไม่เที่ยงแท้คือสิ่งสุดท้าย สิ่งใดไม่จีรังอาจพังและละลายและหลุดหาย หายไป ภาษาอะไรเมื่อได้ตั้งใจสิ่งหนึ่งคิดคำหนึ่งและฝากใจไว้ให้ใคร อาจหลุดไปหรือไม่กลับคืนหรือสิ้นสลายและหายไปเหมือนเช่นเดียวกัน อ้าวกรี๊ดดังๆหน่อย แหมชื่นใจมากเลยนะครับ